โดรน เป็นเทคโนโลยีที่นิยมนำมาใช้ในสงครามปัจจุบัน โดยเป็นการโจมตีทางอากาศต้นทุนต่ำ และมีขนาดเล็ก สามารถเล็ดรอดการตรวจจับของศัตรู แทรกซึมเข้าไปในเขตแดนข้าศึกได้ง่ายดาย อีกทั้งเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวหน้าทำให้มันมีความแม่นยำถึงระดับระบุตัวบุคคลในการโจมตี รวมถึงยังจัดหาได้ง่าย แต่สำหรับฝ่ายถูกโจมตี มันเป็นเหมือนมฤตยู ความตายที่มาถึงโดยไม่รู้ตัว การส่งสินค้าผิดกฎหมายไปจนถึงการรบกวนอากาศยาน ล้วนสร้างปัญหาที่ใหญ่เกินตัวของมัน ด้วยเหตุที่ว่ามันตรวจจับได้ยาก และยังมีการพัฒนารูปแบบไปอย่างหลากหลาย แต่เทคโนโลยีด้านการป้องกันก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเช่นกัน รู้ไว้ใช่ว่าในคลิปนี้ครับ ขอนำเสนอเทคโนโลยีต่อต้านโดรน อาวุธร้ายในปัจจุบันที่กองทัพทั่วโลกต้องมีใช้ในการโจมตีศัตรู และสุดท้ายจะเป็นการแข่งขันด้านเทคโนโลยีที่ใครก้าวหน้ากว่าจะเป็นผู้ชนะ เรื่องราวจะมีอะไรบ้างนั้น รู้ไว้ใช่ว่าจะพาไปชมครับกับ9เทคโนโลยีต่อต้านโดรน ภัยจากท้องฟ้า 1. Bird of Prey นกนักล่า การใช้นกที่ถูกฝึกมาสำหรับไล่ล่าโดรนเป็นตัวเลือกที่ดีมาก นกอินทรีเป็นหนึ่งในนักล่าที่เก่งกาจที่สุดในอาณาจักรสัตว์ มันมีปีกที่ใหญ่โตและกรงเล็บขนาดใหญ่ สายตาที่เฉียบคมรวมกับความเคลื่อนไหวที่ว่องไวทำให้นกนักล่าสามารถพิชิตโดรนลงได้อย่างง่ายดาย แต่มีข้อต้องกังวลเมื่อใบพัดของโดรนอาจทำอันตรายเจ้านกได้ และโดรนที่ติดระเบิดก็เป็นอันตรายเกินไปสำหรับวิธีนี้ อย่างไรก็ตามสำหรับโดรนสอดแนมทั่วไป หรือโดรนเชิงพาณิชย์ธรรมดานั้น ไม่อาจรอดการดูแลของนกนักล่าของเราไปได้ มันมีประสิทธิภาพดีเยี่ยม ไม่ต้องกังวลกับการชาร์จแบตเตอรี่ มนุษย์ใช้สัตว์ร่วมในสงครามมาเนิ่นนานแล้ว และครั้งนี้ก็เป็นนกนักล่าที่จะเข้ามาต่อกรกับเทคโนโลยีสงครามล่าสุดของมนุษย์ 2. Drone Catcher อะไรจะดีไปกว่าการจับโดรนด้วยโดรน Drone Catcher พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Delft Dynamics ในเนเธอร์แลนด์ เป็นระบบโดรนหลายใบพัดที่จะติดตามโดรนเป้าหมาย และสามารถจับพวกมันได้โดยเกิดความเสียหายน้อยที่สุดด้วยตะข่าย ระบบต่อต้านโดรนอื่นๆ อาจทำความเสียหายให้กับโดรนได้ แต่ถ้าหากเราต้องการเก็บหลักฐานที่อยู่ภายในตัวโดรนด้วยระบบ Drone Catcher สามารถตอบโจทย์ดังกล่าวได้อย่างดี อีกทั้งระบบยังสามารถหลีกเลี่ยงความเสียหายจากการตกของโดรนในที่ชุมชนด้วยร่มชูชีพ Drone Catcher มีการติดตั้งเซ็นเซอร์มากมาย ที่จะติดตามโดรนเป้าหมายอย่างรวดเร็ว และล็อกเป้าอย่างแม่นยำ เหมาะกับหน่วยงานที่ต้องการสืบสวนขยายผลไปถึงเจ้าของโดรนที่กระทำความผิด 3. Sky fence รั้วล่องหน โดรนกลายเป็นวิธีการยอดนิยมในการลักลอบขนของเถื่อน และการส่งสิ่งของเข้าสู่ภายในเรือนจำ Sky Fence ถูกพัฒนามาเพื่อป้องกันสิ่งนี้ มันสามารถติดตั้งได้ตามแนวรั้วที่มีอยู่เดิม และสร้างรั้วอิเล็กทรอนิกส์ที่มองไม่เห็น ที่ขยายขึ้นสู่ท้องฟ้า และควบคุมไม่ให้โดรนสามารถบินผ่านรั้วนี้ไปได้ การทำงานของมันทำได้โดยการรบกวนการควบคุมโดรนด้วยสัญญาณวิทยุ หรือเทคนิค jamming ระบบนี้มุ่งเป้าไปยังโดรนเชิงพาณิชย์ที่ใช้การควบคุม ที่ต้องระบุตัวตนของผู้รับสิ่งของ โดยไม่รบกวนการสื่อสารในระบบอื่น Skyfence สามารถติดตั้งและขยายขอบเขตทั้งด้านข้าง และด้านบนครอบคลุมสถานที่ที่ต้องการ เช่น เรือนจำ สนามกีฬา หรือแม้แต่สนามบิน 4. Drone Gun Tactical เป็นเทคนิคที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้โจมตีโดรนแบบพาณิชย์ หรือโดรนสอดแนมที่เพิ่มจำนวนขึ้นมากในปัจจุบัน มาตรการรับมือกับวัตถุบินแบบทันทีทันใด ด้วยการออกแบบให้ใช้งานแบบบุคคล ในลักษณะของปืนไรเฟิลสามารถโจมตีโดรนหรือวัตถุบินได้ด้วยเสาอากาศแบบกำหนดทิศทางประสิทธิภาพสูง ที่สามารถส่งคลื่นรบกวนกำลังสูง ไปยังตัวโดรนทันที และทำการตัดสัญญาณควบคุมของโดรนด้วย jamming technology ที่จะทำให้โดรนหลุดออกจากการควบคุมของเจ้าของ Drone Gun Tactical ให้ความปลอดภัยต่อระบบการสื่อสารอื่นอย่างมาก เพราะเป็นการโจมตีแบบจำกัดเฉพาะเป้าหมายเท่านั้น มีระยะโจมตีไกลถึง 2.5 ถึง 3 กิโลเมตร มีการใช้งานในหลากหลายแพลตฟอร์ม เช่น Drone Shield เป็นต้น 5. Drone Hacking การแฮกโดรนก็คือการแย่งการควบคุมมาจากเจ้าของโดรน และนำมาอยู่ในการควบคุมของเรา ตัวโดรนสามารถถูกแฮกได้จากระยะไกล และมีหลายวิธีที่โดรนสามารถถูกแฮกได้ คลื่นวิทยุที่ส่งมาควบคุมโดรนมักไม่ได้ถูกเข้ารหัสทำให้ง่ายต่อการถอดรหัสโดยเครื่องวิเคราะห์สัญญาณ เมื่อรู้ถึงรูปแบบสัญญาณที่ใช้บังคับโดรน ก็อาจเลียนแบบและแทรกแซงด้วยสัญญาณรูปแบบเดียวกันที่แรงกว่า หรือแม้แต่การดักจับข้อความ เช่นรูปภาพหรือวิดีโอ ที่โดรนนั้นกำลังถ่ายทอดอยู่ และแม้แต่การปลอมแปลงพิกัด GPS เพื่อนำทางโดรนไปยังพิกัดอื่นที่แฮกเกอร์ต้องการต่อไป นอกเหนือจากโดรนเชิงพาณิชย์แล้ว โดรนทางการทหารที่มีความอันตรายจากจุดประสงค์เพื่อการทำลาย ก็ต้องการระบบที่จัดการตัวโดรนได้อย่างเด็ดขาดเช่นกัน ในอันดับต่อไปของเรา 6. Dead Ray Laser Anti-Drone การพัฒนาเลเซอร์กำลังสูงได้ดำเนินการมาหลายปีแล้ว พร้อมงบประมาณหลายล้านดอลลาร์ คุณอาจเคยได้ยินระบบ Ion Beam ที่ใช้สกัดกั้นจรวด ซึ่งกำลังของเลเซอร์อาจยังไม่พร้อมต่อการใช้ทำลายจรวด แต่สำหรับโดรนมันพร้อมแล้วในปัจจุบัน แนวคิดก็คือใช้เลเซอร์กำลังสูงในการจัดการกับโดรนเป้าหมาย ระบบมีความแรงของเลเซอร์อยู่ที่ 10 กิโลวัตต์ และสามารถใช้งานท่ามกลางหมอกหนา ฝนตกและลมแรงได้ ระบบสามารถติดตั้งบนรถบรรทุกสำหรับเคลื่อนที่ได้ ระบบเลเซอร์ทำงานร่วมกับเรดาร์ติดตามวัตถุบิน และใช้ AI ช่วยในการติดตามเป้าหมาย เลเซอร์สามารถทำให้ปีก หรือแผนหางของโดรน หรือแม้แต่เซ็นเซอร์นำทาง ร้อนจนเสียหายได้จากระยะไกล 7. Drone Dome เป็นชุดของระบบที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นโดรนและ UAV เพดานบินต่ำและจำนวนมาก การโจมตีของโดรนที่เข้าถึงทุกพื้นที่ได้โดยง่าย ไม่ว่าจะเป็นโดรนทิ้งระเบิด หรือโดรนสังหารแบบกามิกาเซ่ รวมถึงโดรนสอดแนมด้วย ระบบโดรนโดมจะมีการทำงานด้วยเรดาร์ตรวจจับ 360 องศา ตามด้วยการระบุตัวตนของวัตถุบินนั้นๆ จากนั้นระบบจะทำการติดตามวัตถุบินด้วยเรดาร์และกล้องจับภาพ เมื่อโดรนหรือวัตถุบินถูกระบุให้เป็นภัยคุกคาม ระบบจะทำการต่อต้านด้วยระบบรบกวนสัญญาณหรือ jamming ซึ่งจะขัดขวางการส่งคลื่นวิทยุควบคุม หรือหากระบบ jamming ไม่สามารถจัดการได้ ระบบโดรนโดมยังมีการทำ hard kill ด้วยระบบเลเซอร์กำลังสูงที่จะสอยวัตถุบินลงมาได้ในที่สุด และมันยังติดตั้งบนรถเคลื่อนที่ได้อีกด้วย 8. Sky Shield เป็นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เชิงรุกทางอากาศขั้นสูงสำหรับเครื่องบินรบที่พัฒนาโดยราฟาเอล เจ้าเดียวกับผู้พัฒนา Iron Dome อันโด่งดัง ลักษณะของอุปกรณ์ เป็น pod ที่ติดตั้งกับเครื่องบินรบทำหน้าที่เป็น Electronic All Jammer หรืออุปกรณ์รบกวนคลื่นสัญญาณแบบอเนกประสงค์ และระบบโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ Sky Shield จะโจมตีระบบที่ควบคุมโดรน รวมถึงเรดาร์ของศัตรู และเคลียร์เส้นทางสำหรับการโจมตีของเครื่องบินที่จะตามหลังมาให้มีความปลอดภัย Sky Shield ใช้คลื่นความถี่ตั้งแต่ช่วง D-band ไปจนถึง KU band รวมถึงระบบ Interferometer แบบดิจิทัล ที่ใช้ตรวจหาจุดกำเนิดสัญญาณเพื่อทำการ jamming Sky Shield ได้เสร็จสิ้นเที่ยวบินทดสอบพร้อมปฏิบัติงานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 9. Anti Drone Gun หากคุณยังกังขาในระบบเลเซอร์ลำแสงยิงทำลายโดรนว่าอาจเป็นเรื่องเล่าไร้สาระ ระบบต่อต้านโดรนที่ใช้อาวุธดินปืนที่คุณเคยอาจทำให้คุณมั่นใจได้มากกว่า Anti Drone Gun เป็นการจับคู่ระหว่างปืนกลประสิทธิภาพสูงกับเรดาร์และ AI ที่ใช้ติดตามโดรนและอาวุธบินเป้าหมาย ปืนกลมีความสามารถในการยิงทำลายเป้าหมายได้หลายสิบเป้าหมายพร้อมๆกัน ในขณะที่เรดาร์ก็สามารถติดตามเป้าหมายในพื้นที่ 3 มิติแบบเรียลไทม์และส่งข้อมูลไปควบคุมปืนให้ยิงทำลายโดรนอย่างแม่นยำโดยอัตโนมัติ ระบบเช่นซีวิตถูกใช้เป็นปืนต่อต้านขีปนาวุธที่เข้ามาในระยะใกล้ โดรนกามิกาเซ่ที่โจมตีเหมือนขีปนาวุธขนาดเล็ก Anti-Drone Gun เป็นระบบที่สามารถป้องกันได้เป็นอย่างดี และระบบนี้ก็กำลังถูกพิสูจน์ประสิทธิภาพของมันในสงครามที่ยูเครนอยู่ในปัจจุบัน การใช้โดรนแพร่หลายไปทั่วโลก การสู้รบด้วยเทคโนโลยี หมายความว่าใครที่ก้าวหน้ามากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ หากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไป สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ